สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะของชาวราศีมังกรนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกร ประจำเดือนมีนาคม 2564 นะคะ การอ่านไพ่ก็เป็นการอ่านโดยวงกว้างนะ จะไม่ใช่ดวงของใครเฉพาะบุคคลนะคะ ดังนั้นอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะคะ เรื่องไหนไม่ดีก็ถือว่าไม่ใช่ดวงเราเนาะ โอเค อ่ะ เรามาดูราศีมังกรกันนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นที่คนมีแฟนแล้วนะคะ หรือว่ามีคนที่เราคุยอยู่เนี่ย เพียงแต่ว่ายังไม่ได้สถานะของคำว่าแฟนเนาะ ก็จะอยู่ในหมวดเดียวกันนะคะ มาดูกันซิว่ามีนาคมนี้เป็นอย่างไรตัวตนของเรานะคะ ได้เป็น7ถ้วย ฟุ้งเลยนะคะ บางทีเราอาจจะมีเรื่องที่คิด มันอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ได้นะคะ เป็นเรื่องที่ปรุงแต่งเกิดขึ้นมาได้ด้วยนะคะ หรือ ในเรื่องของความรักเองมันหมายถึงความปรารถนา การหลงอยู่ในคนของเราเนี่ย นะคะ หรือต้องการ อะไรที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตเราอีกนะคะ การคาดหวังหรือการแบบ คิดว่าจะสร้างก็ได้เนาะ สร้างความรักยังไงหรืออะไรยังไงเนี่ย บางทีก็ อาจจะไปอิงกับเรื่องราวนิยายละครหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นเหมือนภาพฝันภาพความหวังหรือการที่เราหลงเข้าไปอยู่ในพลังงานของจินตนาการของเราเนี่ยนะคะ ที่เกิดขึ้นเนาะ ที่ผ่านมา ก็อาจจะมีเรื่องราวที่คุณพยายามที่จะตัดสินใจนะคะนะ แต่มันก็ยังมีเรื่องราวที่ ลังเลนะ ยังไม่แน่ใจนะคะ ยังเดาสถานการณ์ไม่ถูกเลยเนาะในจังหวะที่ผ่านมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางคนอาจจะ ใช้เกี่ยวกับ สื่อ การติดต่อสื่อสารอะเป็นหลักด้วยนะคะ แล้วก็ข้อมูลบางอย่างเนี่ย ความคิดความรู้สึกของเราเนี่ย บางอย่างเราไม่ได้พูดหรือเปิดเผยออกไปทั้งหมด ให้กับคนของเรารู้นะคะ มันยังมีบางเรื่องที่เราซ่อนไว้อยู่ในใจ รวมไปถึงความที่เราอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจในคนของเราด้วยเนาะ โอเค อ่ะ มีนาคมนี้เป็นอย่างไรนะคะ มีนาคมนี้คนมีแฟนก็จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ The Fool สถานการณ์ที่เผชิญ บางคนมีการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าการไปเริ่ม ทำในสิ่งใหม่ๆด้วย การไปมีความสุขในเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ รวมไปถึงเป็นเรื่องราวของจังหวะของการรีแลกซ์ในเรื่องราวของจิตใจ ให้เรารู้สึกเบิกบาน แล้วมีความสุขมากยิ่งขึ้น มันหมายถึงว่าเราอาจจะเริ่มที่จะไม่ได้อยากจะยึดติด คือความสุขมันอยู่ที่เราอะเราอาจจะไม่ได้ไปฝากความสุขไว้ที่เขาหรือใครนะคุณเหมือนแบบกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่กำลัง จะเกิดการผจญภัยครั้งใหม่เกิดขึ้นนะคะแนวนี้ แล้วทีนี้ จังหวะนี้เองเนาะบางทีคนของเราเองเขาอาจจะจริงจังอยู่กับงานนะคะหรือ อะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะมีในจังหวะของโหมดจริงจัง ที่เกิดขึ้นเราก็ บางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะจากแฟนก็อาจจะใช้ช่องทางการติดต่อสื่อสารเนี่ยโซเชียลเนี่ยเป็นหลักนะคะบางคนอาจจะมีแฟนเป็นคนต่างประเทศได้ด้วยเนาะ สำหรับบางคนนะ แล้วก็ทีเนี้ยเดือนนี้ปัญหาอะไรที่พวกคุณติดขัดอยู่หรืออะไรก็ตามนะ บางทีมันอาจจะถูกเติมเต็มด้วยเรื่องราวใหม่ๆที่เกิดขึ้น The Sun เกิดขึ้นนะคะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะหรืออีกในหนึ่งเนี่ย สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นแค่คนคุยกันยังไม่ใช่แฟนนะคะบางทีมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเนี่ยที่ก้าวเข้ามาในชีวิตเราอีกคนหนึ่งนะที่เป็นออปชันเพิ่มเติมให้คุณได้เลือกด้วยความที่ว่ามันมี7ถ้วยเกิดขึ้นนะดังนั้นสำหรับคนที่คุยกันอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นแฟนกันอะนะคะแต่ว่าเหมือนใกล้เคียงจะเป็นแฟนเลยแนวนี้นะคุณก็มีแนวโน้มว่าจะมีคนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามานะคะในเดือนนี้เนาะ เราก็เป็นพลังงานใหญ่ด้วยนะที่เราจะได้เจอนะคะ เราอาจจะมีการคุยหลายคน แล้วก็สำหรับใครที่เลิกกับแฟนไปนานแล้วนะคะก็ เป็นโอกาสที่ดีนะมีคนใหม่ๆที่จะก้าวเข้ามานะคะแต่ถ้าเรายังไม่ได้เลิกกับแฟนเราเป็นแฟนกันอยู่เนี่ย ก็มองว่าสำหรับคนที่แต่งงานกันแล้วเนี่ยอยู่กินกันแล้วเนี่ยบางทีมีโอกาสที่จะมีน้องเข้ามาได้ด้วยนะคะหรืออาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของเรานี่แหละที่มันเป็นไปในทางที่ดีนะคะคุณกับแฟนอาจจะไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือมีข่าวดีอะไรใหม่ๆที่เข้ามานะคะ นะหรือถ้าที่ผ่านมาเรากับเขาเหมือนมีปัญหากันอะไรบางอย่างที่มันไม่เคลียร์เนี่ยความรู้สึกมันจะถูกจูนได้ดีขึ้นแล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้นะบางคนมีเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะสภาวะหมุนเงินเกิดขึ้นได้ด้วยนะโดยโหมดแล้ว บางทีเป็นความลังเลใจความไม่แน่ใจหรือการที่เรารู้สึกว่าเราต้องประคับประคองเรื่องราวความรักเหล่านี้นะคะ The Devil เกิดขึ้นทั้งรักทั้งหึงทั้งหวงนะคะที่เกิดขึ้นนะจังหวะนี้หลงไหลได้ปลื้มมากด้วยนะคะแล้วรวมไปถึงมังกรนะมังกรก็อาจจะ คือถ้าคุณมีแฟนแล้วน่ะต้องให้ระมัดระวังเนาะคนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามานะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้เราแบบหลงไปกับ คนใหม่ๆเนี่ยที่เข้ามา แล้วเราจะมีปัญหาเกี่ยวกับคู่ของเราได้นะคะหรือบางทีในจังหวะเนี้ย คือแม่หมอมองว่าเหมือนมังกรอาจจะมีคนเข้ามานะ ฝั่งนู้นไม่รู้เนาะ เอาตัวคุณเนี่ยเป็นหลักนะคะ หรือบางทีมันหมายถึงเราอาจจะรักหลงแล้วก็หึงหวงแฟนเราได้มากขึ้นด้วยนะแต่แม่หมอดูตัวสถานการณ์ตัวตนของเราเนี่ย7ถ้วยนะคะมันมีเหมือนมีอาจจะมีคนที่ให้เรามาคุยเพิ่มขึ้นเนี่ย นะเกิดขึ้นรวมไปถึงบางคนอาจจะคือถ้าไม่ได้มีเข้ามาเนี่ยมันหมายถึงว่าคุณอาจจะหลงไหลแฟนคุณมากๆนะคะแล้วก็คาดหวังกับเขามากๆนะตรงนี้ แล้วเดือนนี้มังกร The Devil เนี่ยก็เป็นไพ่ของชาวราศีมังกรเนาะ แล้วก็เดือนนี้นะราศีมังกรบางคนอาจจะแต่งตัวเซ็กซี่มากยิ่งขึ้นนะคะหรือว่าฉีดน้ำหอมให้หอมๆหรือเป็นเสน่ห์ที่เย้ายวนใจแฟนของเรามากขึ้นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทีนี้ในจุดเสียเนี่ย ได้เป็น ราชาไม้เท้านะคะก็ มองว่าในเรื่องของบางคนอาจจะมีแฟนที่เป็นชาวธาตุไฟหรือเปล่าเมษสิงห์ธนูนะคะหรือแฟนที่เป็นคนที่ทำงานเก่งๆนะ แล้วเขาก็เข้าสังคมเก่งด้วยนะคะคุณอาจจะแพ้ทางให้คนแบบนี้คนที่เขาทำงานเก่งๆดูเป็นผู้ใหญ่นะคะหรือเป็นคนที่เรียนเก่งๆนะที่อาจจะอยู่ในพลังงานของคุณนะคะในจุดนี้เองนะบางที เราอาจจะ อยากจะเขาเรียกว่าอยากจะใช้ ไม่สิเหมือนแบบว่าอยากจะสั่งการนะคะหรือเราอาจจะมั่นใจในตัวเองสูงมากจนเกินไปนะคะ คือถ้าสูงมากเกินถ้าพอดีมันไม่ผิดไงแต่ถ้าสูงมากจนเกินไปแล้วใช้อำนาจในทางที่ผิด <laughs> นะที่มันแบบสุดโต่งเกินไปนะมันอาจจะเป็นประเด็น ก็เป็นไปได้นะคะอันนี้ก็ปรับลงมานิดนึงนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ไพ่สรุปเนี่ยเป็น10ถ้วยก็มองว่าแฮปปี้นะคะเดือนนี้10ถ้วยการรวมตัวกันความสุขนะครอบครัวนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีๆนะคะสำหรับมังกรต้องบอกว่าคนที่มีแฟนมีคนคุยที่คุยกันเหมือนแฟนเลยเนี่ย ค่อนข้างที่จะแฮปปี้นะคะแล้วตัวคุณก็อาจจะมีเสน่ห์มากแล้วอาจจะมีใครใหม่ๆเนี่ยที่ก้าวเข้ามาด้วยนะคะถ้ายังไงก็ดูแลความรักของเรานะความรักของเรากับคนของเรานะอย่าให้แบบเหมือนโคลงเคลงนะด้วยคนใหม่ๆที่อาจจะแวะเวียนเข้ามาคุยเฉยๆหรือเปล่านะแต่ถ้าใครที่เลิกไปแล้วเนี่ยต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ แล้วสำหรับใครที่คุยกันเหมือนแฟนเนี่ยแล้วเขายังไม่รับเราเป็นแฟนสักทีเนี่ย อันนี้คุณต้องลองพิจารณาตัวเลือกใหม่ๆด้วยที่ก้าวเข้ามานะ ก็มองว่าเดือนนี้ค่อนข้างแฮปปี้นะคะหลายๆอย่างลงตัวมากยิ่งขึ้นนะถ้าหากว่าที่ผ่านมาเรามีปัญหา นี่ไงในตัวของคำแนะนำในไพ่ Oracle นะคะได้เป็น New Direction นะคะทางเลือกใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะอิสระเสรีทางเลือกใหม่ๆการหลุดพ้นจากเรื่องเดิมๆนะคะความคิดอะไรที่เรารู้สึกว่าเราคิดไม่ออกเราเลือกไม่ได้นะจากที่ผ่านมาที่มันอึนๆงงๆมึนๆอะไรประมาณนี้นะคะ เรามีทางเลือกใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะหรือการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการใช้ชีวิตใหม่ๆวิถีชีวิตใหม่ๆความคิดใหม่ๆที่เกิดขึ้นการเดินทางท่องเที่ยวการเดินทางไปดูข้อมูลใหม่ๆนะซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความรักโดยตรงก็ได้ มันอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานหรือแรงบันดาลใจอะไรของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีไฟมากยิ่งขึ้นนะคะที่อาจจะทำให้คุณไปโฟกัสกับเรื่องราวเหล่านั้นมากยิ่งขึ้นข่าวดีในช่องทางใหม่ๆนะรวมไปถึง สำหรับบางคนต้องบอกว่าอาจจะมีคนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามาด้วย นะคะโอเคอ่ะทีนี้เรามาที่โหมดคนโสดนะคะ คนโสดมังกร มีนาคมนี้นะคะคุณก็จะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามานะคะที่ผ่านมาเองก็อาจจะมีคุยอยู่แต่ไม่แน่ใจนะคะหรือใดๆก็ตามนะคะจังหวะที่มีอยู่แล้วทีเนี้ยเดือนนี้ตัวเราเนี่ย มีคนเข้ามาพูดคุยเยอะนะคะอาจจะผ่านโลกออนไลน์ได้ด้วยนะคะหรือบางทีเราอันนี้ต้องระวังใจตัวเองเนาะเราอาจจะไปรักไปหลงใครได้ด้วยนะคะเราก็แบบสร้างจินตนาการที่มันเกินกว่าความเป็นจริงอะนะคะซึ่งมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะสำหรับคนที่แบบตกอยู่ใน สภาวะแบบเหมือนตกหลุมรักแนวๆนี้นะคะนะมันก็ไม่ผิดเนาะมันก็เป็นเหมือนฟีลลิ่งอารมณ์จังหวะที่เกิดขึ้นนะคะแต่ตอนนี้ เขาก็ให้ระวังว่าคือบางอย่างอ่ะมันอาจจะเป็นเพราะความหลง passion มาแรงไง The Devil นะคะ แล้วก็7ถ้วยนะคะบางทีคนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังสถานการณ์ช่วงนี้มันเพิ่งเริ่มต้น The Fool เนี่ย คนเข้ามาใหม่ๆหรือการพบเจอคนใหม่ๆอะไรบางอย่างที่มันเป็นลักษณะ relax ความรู้สึกแบบ feel แบบไม่ซีเรียสไม่จริงจังนะคะนะแล้วก็ ต้องบอกว่ายังจับต้องไม่ได้เนาะ สภาวะคนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามาคือยังเราอาจจะยังไม่ได้เห็นตัวตนซึ่งกันและกันอย่างแท้จริงนะคะดังนั้นมันอาจจะทำให้เราหลงไหลได้ปลื้มคนคนนี้มากมายนะแล้วก็โอ้ยคลั่งไคล้เลยแหละนะคะคลั่งไคล้มากเลยนะคะอันนี้ต้อง ดูแลใจตัวเองนิดนึงมันมีสภาวะความหลงไหลได้ปลื้มความปรารถนานะคะในตัวเขาด้วยนะคะค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ แล้วก็ สิ่งที่เข้ามาพระอาทิตย์ดวงใหม่ๆคนที่เข้ามาอาจจะเด็กกว่าได้ด้วยหรือมีชื่อเสียงได้ด้วยเช่นกัน นะ หรือความรู้สึกเราเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนเบิกบานอีกครั้งมีความสุข มีใครเข้ามาตบเท้าเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรา นะคะในเดือนมีนาคมนี้นะคะคุณอาจจะคุยอยู่ตั้ง2คนก็ได้นะคะหรือคุณพยายามที่จะประคับประคองจิตใจเราเนี่ย ไม่ให้ไหวติงแบบพยุงไว้ไม่ให้หลงไหลได้ปลื้มแต่มันเหมือนแบบเฮ้ยควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้น่ะชอบมากเลยฉันแบบหลงไหลได้ปลื้มเขามากๆนะอิทธิพลไพ่เดวิลนะคะนะหลงไหลได้ปลื้มเขามากๆนะไม่รู้เขาเป็น นางฟ้าหรือซาตานนะคะแต่ฉันก็แบบรู้สึกว่าหลงไหลสุดๆเลยกับคนคนนี้นะคะคนคนนั้นนะคะอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่า สำหรับบางคนนะคือบางทีอาจจะเป็นเด็กแต่ว่า คือมีความสดใสแต่เขาอาจจะเป็นคนที่เก่งทำงานเก่งเข้าสังคมเก่งนะคุณอาจจะไปแพ้ทางให้คนอย่างนั้นนะคะเขาอาจจะมีอิทธิพลของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็เป็นไปได้นะคะณจุดนี้พบเจอผ่านโลกออนไลน์เพิ่มเติมได้ด้วยหรือพบเจอกันตัวเป็นๆได้ด้วยเช่นกันนะคะ จังหวะนี้ก็คือมีคนเข้ามาซึ่งมองว่าในเรื่องความรักเองเขาก็มีบางคนเนี่ยที่เขาจะจริงจังกับคุณนะคะแต่เขาอาจจะ เหมือนแสดงออกเหมือนเขาอาจจะทำหน้าเครียดๆหรือเขาอาจจะไปหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องงานของเขาค่อนข้างที่จะเยอะ นะคะอันนี้ก็มีโอกาสแล้วก็เป็น10ถ้วยนะคะความสมหวังความสุขหรือเขาเรียกว่าจังหวะที่เราพบเจอคนเหล่านี้มันมีความสุขเกิดขึ้นแฮปปี้การพบเจอการเข้าสังคมการเจอคนหมู่มากนะคะสิ่งที่คุณปฏิบัติต่อคนทุกคนหรือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเดือนนี้จะเป็นลักษณะความสุขคุณจะเป็นคนที่ยิ้มง่าย ยิ้มเก่งแล้วก็ entertain คนดูแลคนอื่นด้วยแบบความใส่ใจแบบไมตรีจิตแนวนี้นะคะมันเลยเป็นตัวที่ดึงดูดพลังงานที่ดีๆให้คนที่เขาแบบว่าไม่ได้รู้จักกับเราแต่เขาก็อยากทำความรู้จักกับเราเขารู้สึกเป็นสุขนะที่ได้มาเจอกับเรานะคะพลังงานดีๆมักจะดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาหากันเสมอนะคะตรงนี้ ก็ คนโสดก็เตรียมตัวนะคะ เคลียร์ <laughs> อะไรดี เตรียมไลน์เตรียม message อะไรของพวกคุณให้เรียบร้อยนะคะก็มีโอกาสเสื้อผ้าหน้าผมอะไรก็เตรียมตัวนะคะแล้วก็ยิ้มเยอะๆนะจ๊ะเดือนมีนาคมนี้เนาะ อ่ะแล้วทีนี้นะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle นะคะคนโสดเป็นยังไงนะคะ The Gardener นะคะก็คือคนสวนนะคะเขาบอกว่า ในช่วงจังหวะเดือนนี้เราอาจจะเกี่ยวข้องกับการยอมรับหรือการเห็นอกเห็นใจ เห็นอกเห็นใจตัวเราด้วยเนาะหรือการตัดสินใจอะไรก็ตามเนี่ยการดูแลต้นไม้ของเรานะคะต้นไม้สภาพจิตใจของเรามันจะเติบโตหรือมันจะเบิกบานมันจะสดชื่นหรือมันจะเหี่ยวเฉาอะไรใดๆเนี่ยก็จะเป็นช่วงจังหวะของการดูแลแต่ว่าสถานการณ์ที่เข้ามาบางทีมันก็อาจจะมีเรื่องดีหรือไม่ดีก็ได้ที่เข้ามานะคะมันไม่ผิดเลยที่คุณจะตัดสิน จะตัดสินว่าสิ่งเหล่านั้นมันดีหรือไม่ดีนะคะ ก็ไม่ได้เป็นมุมมองที่ผิด แต่ที่สำคัญก็คือคุณต้องอย่าลืมสิ่งที่สำคัญมากที่สุด นั่นก็คือการดูแลจิตใจตัวเองนะคะ เรื่องไหนที่มันเป็นพิษ เรื่องไหนที่มันไม่ดี เราแค่รับรู้ แค่เข้าใจนะคะ บางอย่างแค่ยอมรับ แต่ว่าไม่ได้จะยอมเป็นเนาะ ไม่ได้จะยอมศิโรราบ โอเค มันไม่ดีอะไรเงี้ย แล้วเราก็เหมือนดูแลจิตใจเรา เราก็คือไม่ให้มันบอบช้ำน่ะ ไม่ให้เรื่องราวเหล่านั้นที่เป็นพิษน่ะ เข้ามาซึมในจิตใจคุณได้ ที่มันเป็นตัวที่บั่นทอนพลังงาน การขับเคลื่อนของคุณน่ะนะคะ ตรงนี้ก็คือคุณต้องดูแลต้นไม้ ต้นไม้ต้นนี้ให้เติบโต ให้เบิกบาน ให้สดใส ให้มีความสุข ก็คือจิตใจของเรานะคะ ไม่ว่าเรื่องใดๆจะเข้ามา ไม่ว่าเรื่องนั้นเราจะผิดนะ เรายอมรับ เราแก้ไขนะ แล้วเราก็เดินต่อไป โดยที่ไม่ต้องนำบาดแผลเหล่านั้นติดตัวไปกับเรา โอเคไหมนะคะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ลืมไปเลยนะคะว่า สำหรับคนโสดที่มีคน คุยด้วยเนี่ย ไม่สิ คนโสดที่แอบชอบใครบางคนนะคะ ขอดูนิดนึง แต่บรรยากาศมันค่อนข้างดีนะคะ ฟีลน่าจะมาดีนะ แต่เดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ มังกรที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ ขอดูนิดนึงนะคะ ว่ามีนาคมนี้นะคะ คุณกับเขาเนี่ย ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะ สี่เหรียญนะคะ ว้าว King of Pentacles นะคะ The Lover อุ้ย ฟีลดีมากเลยบอกแล้วนะคะQueen of Cups ก็มีโมเมนต์ มีจังหวะดีๆนะคะ มองตากันก็รู้ใจนะคะ ช่วงจังหวะนี้เหมาะมากเลยนะคะ ที่จะสารภาพรักนะคะ อย่ามัวแต่เขินนะจ๊ะ เหมาะมากเลยนะคะ คือถ้ารอเขามาสารภาพเรา ก็มันก็ไม่รู้เมื่อไหร่ แต่ถ้าเราตัดสินใจจะสารภาพรักเขาเนี่ย เรารู้ได้ด้วยตัวเองไงนะ เราสามารถกำหนดทิศทางได้นะคะ ก็ขอให้มังกรทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็แฮปปี้ในเรื่องราวของความรัก ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Well, I think I'm about